สวัสดีครับพวกผม Ace Kamddee วันนี้เราอยู่กับในห้องผม ห้องนั้นห้องนรกแล้วกันนรกห้องนรก ห้องนี้ก็รกมากเลยนะคือเอาให้ถ้าผมไปเอาไปเปรียบเทียบกับพี่เจมส์นะคือห้องผมแม่งคล้ายๆพี่เจมส์เลยเว้ย ห้องนี้ก็เป็นกล่องที่ผมเก็บ พวกของที่ผมสั่งมาไม่เคยได้ทิ้งเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโต๊ะคอมผม จะเห็นได้ว่าผมเปิดพิมพ์คุงดูไว้ <laughs> เป็นไลฟ์สดของเขานี่ก็เป็น ไม่มีอะไรมากเดสก์ท็อปเป็นก็รกตามห้องกูเลยนะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นขนมมากมายที่เอาไว้ กักตุนในช่วงโควิด ซึ่งโต๊ะคอมมันก็รกอยู่พอสมควรแต่ก็พออยู่ได้ อันนี้คือเตียงนอนผมที่เตียงที่ไม่ได้ซักมา เป็นปีเป็นชาติหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วนี่ก็คือหมอน ซึ่งเน่าจนไม่รู้จะเน่ายังไงแล้วนี่เป็นเสื้อกันหนาวเอาเสื้อกันหนาวมานอนด้วยโคตรเท่เลย นี่คือ มึงดูนะนี่คือโมเดลที่ผมเก็บไว้อย่างดีแล้วนี่คือหนังสือเรียนเว้ย กระจัดกระจายหมดเลยนี่โอ้โหมีเกงในด้วยอีกใช่ <laughs> มันจะกระจายหมดเลยนี่ก็คือห้องนะครับ ห้องธรรมดาธรรมดานะฮะ ห้องขยะชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นห้องสไตล์พี่เจมส์ Skizz tv เลยนะครับ ห้องรกอย่างนี้เป็นของคู่กันนะครับกับผู้ชายนะครับ อาจจะแบบ ห้องผู้ชายคนอื่นอาจจะดีกว่าผมแต่ห้องผู้ชายแบบผมนี่แบบ อยู่กันแบบสบายๆนะไม่เน้นสวย ว่าผมอยู่คนเดียวไงไม่มีใครยุ่งกับผมอยู่แล้วจะจัดสวยไปทำไมเห็นไหม จะจัดสวยไปทำไม ก็สบายๆอยู่ได้ก็พอแล้วนะแต่ผมไม่เคยซักไอ้นี่เลย ผมถอดไม่เป็น และอีกอย่างหนึ่งคือแม่งดำละคือตีผมแม่งดำมาก ผมไม่เคยเช็ดตีนก่อนขึ้นเตียงเลย <laughs> แล้วมันดำแล้วผมถอดออกไปซักไม่ได้เพราะมันใหญ่มากลองเทียบกันนะอันเนี้ยกับประตูนั้นอะ เห็นปะ ประตูห้องอะกับอันเนี้ย อันนี้มันใหญ่กว่าประตูห้องนะกูไม่รู้ว่าตอนซื้อมาเขาเอาเข้ามาได้ยังไงนะแต่เขาคงเก่งมากเลยประตูแม่งประมาณเนี้ย ให้ดูประตูนะประตูแม่งประมาณเนี้ย แล้วดูเตียงไง เตียงยังใหญ่เลยแต่ว่าใหญ่ชิบหายอะ คือผมไม่รู้จะถอดซักไปซักยังไงมันน่าจะหนักมากเลยเว้ยเนี่ยผมดึงลองดึงดูนะ ดึงยังดึงแทบไม่ขึ้นอ่ะ ต้องหาคนมาช่วยกันแบกไปซักอ่ะเอาจริงแม่งคนลำบากเลย <laughs> แล้วต่อไปนี่จะเป็นฝา ที่ผมอยากทิ้งนี่ก็เป็นขวดน้ำอะไรไม่รู้ว่าเตือนติ แล้วก็นี่เป็นกางเกงในที่มันทิ้งไว้มากมายนะครับผม แล้วนี่ก็จะเป็นโต๊ะ รกของผมไม่มีอะไรมากนี่เป็นปลาการ์ดโปเกมอนได้มานี่ยังไม่แกะเลย นะได้มายังไม่แกะเลย อันนี้จะเป็นกล่องที่เอาไว้ใส่ของมากมายซึ่งตอนนี้กูไม่รู้มีของอะไรบ้างนะ ในนี้อาจจะมีงูก็ได้นะแม่งอันตรายชิบหายเลยห้องกูเนี่ย อันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้า เสื้อผ้าก็มีอยู่แค่นี้เพราะส่วนใหญ่อยู่ข้างล่างหมดเลย ข้างล่างนะชั้นล่าง เพราะส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เปลี่ยนข้างบนนะฮะ ก็จะมีเสื้อธรรมดาไม่มีอะไรมากมาย ก็ประตูไป มีไว้ทำไม โคตรโลกเลย เนี่ยมีคันนะด้วยคันนะเอาไว้ป้องกัน สิ่งร้ายๆที่จะเข้ามาในตู้เสื้อผ้านะฮะ คือแบบ มีสิ่งชั่วร้ายออกมาคันนะก็แดกแม่งเลยอะไรอย่างนี้ นี่ก็เป็นที่เก็บของห้องผมก็มีแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรทำนะฮะ ว่างๆอยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำ ห้องผมก็มีแค่นี้แหละนะ ผมก็กำลังจะ เก็บตังค์ซื้อ กล้องใหม่แล้วก็ขาตั้งกล้องใหม่แล้วก็ ช่วงนี้ผมมี live stream สดใน Facebook ด้วยนะครับถ้าใครอยากติดตามผมใน Facebook ก็กดไลค์กันได้นะกด donate มาได้เลยผมมีปุ่ม donate แล้วข้างล่างเป็น donate ขึ้นจอแต่ถ้าใครไม่อยาก donate ขึ้นจอก็ donate ธรรมดาก็ได้นะผมยินดีรับ donate นะครับผมโอเค bye แค่นี้เจอกัน bye ถ้าเราได้ตังค์มาเยอะกว่านี้เราอาจจะพัฒนาบ้านได้ดีขึ้นก็ได้นะ มาจอดไปเลย ไป